สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกับช่องแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ วันนี้เดินชมต้นไม้ก็เลาะคัด ต้นไม้มาส่งให้ FC นะคะ FC ทักมา เนี่ย ก็เลาะดูก็พอได้ ไม่เยอะนะคะ ช่วงเนี้ย แต่ก็พอได้มีส่งอยู่ FC ถามมาว่ามีว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงไหม มันก็พอมีอยู่แต่ว่าไม่ได้ส่งให้ เพราะว่า ถ้าส่งไปเกรงอ่ะเนี่ยจะมีตำหนิต้นก็เล็กหัวก็เล็กนะคะ เลี้ยงกว่าจะโตนะคะ 2-3 ปีกว่าจะได้ ก็เลยไม่ได้ส่งให้นะ อันนี้ของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวจะดูตัวอื่นไปเรื่อยๆ เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงแท้ๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในกระถางใหญ่หัวใหญ่มาก แต่ก็ไม่ค่อยแตกกอขยายพันธุ์นะนี่ก็เหมือนกันเห็นไหม ดูๆก็ใบตรงนะ แต่แม่ยายแอ๊กเลี้ยงเองก็เลยรู้ว่าเนี่ยเป็นต้นไม้จริงๆ ก็ไม่ค่อยได้ส่งนะเป็นกระถางใหญ่ เพราะว่ากระถางใหญ่ค่าส่งมันก็แพงก็เลยไม่อยากเลือกส่ง ถ้าใครทักมาช่วงที่เหมาะสมหน่อยก็จะได้ กระถางเล็กๆไปก็จะโอเคอยู่ แต่ที่เห็นจะส่งวันนี้ก็จะเป็นนางพญาใหญ่ เพราะว่าได้นางพญาใหญ่มา ไว้นานไม่เคยเปิดเผยนะคะ ก็จะ เอาส่งให้ อันนี้ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ไม่ได้ส่ง อันนี้ใบ เหลือใบเดียว ใบอื่นหายไปส่วนมากก็จะเป็นหอยทากลงนะ เดี๋ยวพาชมบอนสีที่เคยปลูกไว้นะคะ ก็สวยอยู่ตลอดเวลานะคะ จะมีต้นสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ช่วงนี้ฝนหยุดตกกับน้ำ ก็เริ่มจะขาดหายไปก็จะลดน้ำทิ้งไว้นะคะ บางใบก็เหี่ยวๆไป ก็ดึงใบออกทิ้งไปนะคะ พาชม ก็ยังพอมีให้ชมอยู่นะคะ ช่วงนี้ห่างหายไม่ได้ทำคลิปให้ชม ส่วนใบเขียวๆนั่นก็ เป็นว่านพวกนั้นนะคะ บางอย่างก็จำชื่อได้ไม่ได้นะคะ เนี่ยอันนี้ไม่ได้รดน้ำรู้สึกว่าค่อนข้างจะเหี่ยว เฉาไปนะคะ ก็เหยียดยาวไปโน่น ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เอาคลิปมาให้ชมเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะขอรดน้ำก่อนนะคะ ช่วงนี้ไม่อยากให้เหี่ยวแห้งก็ต้องรดน้ำไว้ก่อนนะคะ เวลารดน้ำเพราะว่าต้นโตแข็งแรงแล้วก็จะใช้สายยางเลยนะคะรด ก็จะรดไปเลย ให้ความชุ่มชื้นและบอนสีก็จะสวยตลอดนะคะ เดี๋ยวว่างๆมาถ่ายภาพเล่นๆให้ชมนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ปลูกเท่าไหร่ ที่ผ่านมา ฝนตกหนักเต็มๆเลยนะ ช่วงที่ผ่านมาทีนี้รู้สึกว่าฝนกำลังจะหายไปแล้ว ก็จะได้รดน้ำเองแล้วนะคะ ก็จะมารดน้ำ ให้สดชื่นไป ใครชื่นชอบก็ลองหามาปลูกลองดูนะคะแม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนสวัสดีค่ะ